สวัสดีชาวราศีเมถุนค่ะ นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปจริงๆแล้วต้องเป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าเรามาช้าเหลือเกิน เราก็ไม่ท้อค่ะ เนี่ย สิบ วันสุดท้ายนะ ครึ่งเดือนสุดท้ายเราก็มาดูกันว่าดวงจะเป็นยังไงนะคะ เอาล่ะ วันเดือนปีเกิดเหมือนเดิมนะ เช็คได้ที่ใต้คลิปค่ะ จะเป็นลัคนาหรือก็ราศีก็ได้ จริงๆขึ้นให้เป็นราศีส่วน ลัคนาเนี่ยลองไปคำนวณดูว่าไหนตรงกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็การดูดวงของเราเป็นการดูดวงโดยภาพรวมนะคะ ดังนั้นรายละเอียดบางอย่างมันย่อมมีการคลาดเคลื่อน อันนี้ขอให้เข้าใจตรงกัน มาดูกันดีกว่า เดือนนี้ชาวราศีเมถุนมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เด็กนะคะ ไพ่เงินนะคะ ไพ่ unexpected joy แล้วก็ไพ่ ความคิดนะคะ ไพ่บอกว่าเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้น คุณอาจจะต้องคิดคำนวณถึงผลที่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นว่าจะเป็นยังไงบ้าง บางบ้าน อันนี้คือตามตรงดวงตามไพ่นะคะ มีการท้องหรือมีเด็กเกิดโดยไม่ได้คาดหมาย หรืออาจจะได้เป็นสัตว์สี่เท้าอะไรเงี้ยขึ้นมาก็ได้ หรือบางบ้านเนี่ย บางคนนะคะอาจจะมีเรื่องราวดีๆ บางสิ่งบางอย่าง แม้ว่ากระทั่งเป็นของหรือเป็นสถานการณ์ใหม่ๆ แปลกๆมาให้เราได้ทำนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่ มันเรียกว่ามันอาจจะเป็นภาระ ในอนาคตข้างหน้า แต่ว่ามันเป็นเรียกว่ามันดีอะค่ะ อย่างเช่นนะบางคนแบบอ่ะพ่อโอนรถให้ แต่เธอต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะจ๊ะ หรือต้องไปจัดการเองอะไรคล้ายๆประมาณนี้ หรือบางคนไปประมูลงานแล้วแบบตกเบิกได้มา อุ้ย ไม่น่า เขาต้องไปทำงานโดยที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะทำได้ไหม แต่มันดี แต่มันเป็นภาระที่จะต้องเกิดขึ้นมาผูกพันทีหลังนะคะ แต่ว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ เอาล่ะ มาดูเรื่องการงานกันดีกว่าค่ะ การงานได้ไพ่ High Priestess ไพ่ The Message ไข่นะคะ Temperance แล้วก็ไพ่ The Sun บอกเลยค่ะ อันดับแรกสำหรับท่านที่ทำงานด้วยการออกสื่อใช้หน้าตานะคะ ในการพูดการคุยหรือว่ามีการเกี่ยวกับศิลปะ มีเพลงดารา ความงาม หรือว่าความอ่อนไหวเป็นศิลปินอะไรพวกนี้นะคะ ดีมากๆเลย จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น บางคนอาจจะเปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน หรือเปลี่ยนนายจ้าง แต่บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วทุกอย่างมันดี มันปัง มันเลิศ ไพ่เดอะซันขึ้นมาขนาดนี้นะคะ เดินทางจากจันทร์ครึ่งเสี้ยวกลางคืนนะคะ พอมาเปลี่ยนแปลงปุ๊บขึ้นเดอะซันเลย บอกเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว หรือต้นเดือนทุกอย่างกำลังจะคลี่คลาย แล้วเป็นไปในทางที่ดีแบบดีมากๆด้วย บางคนมีเกณฑ์การเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือเปลี่ยนสถานที่ทำงาน เปลี่ยนบริษัท แต่เปลี่ยนแล้วดีมากๆนะคะ เอาล่ะ ส่วนเรื่องการเงิน ไพ่ขึ้นแปดไม้เท้า The Star แล้วก็ไพ่คุณสวยมากจริงๆ ไพ่ The Empress นะคะ บอกเลยว่าการเงินเนี่ย เอิ่ม หนึ่งสิ่งที่จะเราเห็นณตอนนี้ อะไรที่คุณทำอยู่เนี่ย มันอาจจะล่าช้าบอกไว้ก่อน แต่การล่าช้าของมันไม่ได้หมายความว่า เอ่อ ไม่เรียบร้อยนะคะ หมายถึงอาจจะอนุมัติช้า แต่คุณอาจจะลงมือทำไปก่อนได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะเสร็จ ก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญา ก่อนที่มีจะมีการคุยเป็นแบบเอกสารที่มันชัดเจน แต่คุณจะสามารถลงมือทำได้ แล้วก็ ค่อยๆทำไปนะคะ บางคน ค่อยๆทำแล้วก็ ได้ออกดอกออกผลทีหลัง เงินอาจจะไม่ได้นะช่วงนี้นะคะ หรือบางคนทำมานานแล้ว ถ้าคุณเริ่มทำอะไรบางอย่างมานานพอสมควรแล้วนะคะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงออกดอกออกผล ช่วงที่จะเก็บเกี่ยวบางสิ่งบางอย่างที่ทำเอาไว้ เงินเก็บเงินรอที่รอคอยโอกาสดีๆที่เราสร้างไว้นะคะ ตอนนี้มันจะกลับมันจะมาไม่รู้ตัว บางคนลืมไปแล้วว่าทำอะไรไว้ก็เอ้าเงินโอนเข้าบัญชีมาอย่างนี้ก็มี หรือว่า คุณไปขายของดีลเอาไว้ตั้งนาน โอ้มันก็หายเงียบไป แต่ว่าเดี๋ยวนะคะ มันก็จะกลับเข้ามา แต่ถ้าเริ่มทำในตอนนี้นะคะ ตอนทำตอนนี้ผลของมันจะช้าหน่อย แต่การันตีได้เลยว่าไม่พลาดนะคะ ใจเย็นๆ แล้วไพ่บอกว่า เอ่อ ค่อนข้างดีเดือนนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน หรืออาจจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินหรอก ผู้หญิงที่อยู่ในชีวิตของคุณ หรือคนที่มี energy เพศหญิง จะเข้ามาสนับสนุน support บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้มาช่วยในเรื่องเป็นตัวเงินอย่างเดียว อาจจะเป็นการอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ connection อาหารการกิน คือทำให้เราคือ support ทำให้เราสบายทุกสิ่งทุกอย่างเลย คุณแม่คุณป้าคุณพี่ในที่ทำงานเป็นถ้าเป็นผู้หญิงหรือ energy เพศหญิงดีต่อเรามากๆค่ะ การเงินสบายๆเรื่อยๆ อ้อ เอ่อ ไม่ติดขัดแล้วก็ค่อนข้างที่จะ happy ใช้ ใช้จ่ายได้สบายใจประมาณนึง หรือบางคนอาจจะ ไม่ได้มีเงินเยอะเกินปกติ แต่เดือนนี้จะเน้นไปทางอาหารการกินหรือว่าการทำความสวยความงาม เราเห็นช่วงประมาณท้ายๆวีคนะคะ จะมีบางคนไปดูแลตัวเอง เสียเงินอาจจะเข้ายิม แต่เท่าที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นยิม น่าจะเป็นการแบบ นั่งเฉยๆแล้วสวยเลย หรือว่าผู้ชายอาจจะไปอาหารการกินมีอาหารเสริมเข้ามาดูแลตัวเองประทินผิวประทินโฉมนะคะ แต่ถึงขั้นลงมีดลงลงมีดกับหมอไหมไพ่บอกว่าอาจจะยังนะคะ อาจจะมีแต่อาจจะมีการคุย แต่เลเซอร์เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเกิดขึ้น จะเป็นการเสียเงินในเรื่องอย่างนี้มากกว่า เสียเงินเพื่อความสบายอกสบายใจ ดังนั้นเดือนนี้ดูการเงินชิลๆสบายๆเรื่อยๆได้ใช้จ่ายอย่างที่ตัวเองต้องการค่ะ ส่วนด้านสุขภาพและการเดินทางมาดูสุขภาพกันก่อน สุขภาพนะคะได้เด็กเหรียญ เอ่อ เก้าเหรียญ โอ้ ราชินีเหรียญเหมือนกัน แล้วก็ ดาบ เดือนนี้เราเห็นถึงพวกอาหารการกินวิตามินอาหารของแพง สุขภาพของคุณถือว่าค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เป็นการดูแลตัวเองที่ดี แต่ก็ยังอยากจะเสริมให้มากขึ้น แต่ระดับนี้แล้วนะคะ จะเป็นแบบออกกำลังกายวิ่งธรรมดาไม่ได้ มันต้องซื้อรองเท้าแพงๆออกมาวิ่ง หรือว่าถ้าฉันจะฉันจะเต้นฮูลาฮูป ฉันอยู่ที่บ้านไม่ได้ ฉันต้องเข้ายิม ฉันต้องเสียเงินอะไรประมาณนี้มันจะมีเกณฑ์การเสียเงินเพื่อสุขภาพตัวเอง แต่มันดีนะคะ ทำให้สุขภาพแข็งแรง ส่วนคนที่ป่วยแล้วก็ไม่สบายอยู่เนี่ย อาการอาจจะเรียกว่าพยายามให้มันดีขึ้น พยายามดูแลตัวเองตามที่หมอสั่ง ซึ่งถามว่าดีไหมก็ อาจจะมีเกณฑ์การ เขาเรียกว่า บางคนอาจจะมีผ่าตัดเล็กเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้มันดีขึ้น แล้วก็บางคนอาจจะได้ยาหรือว่า ยาแรงมาทำให้มัน มาช่วย ประคองอาการหรือทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เราที่ดูร่างกายก็ตอบสนองได้เป็นอย่างดีค่ะ สุขภาพค่อยๆจะดีขึ้น คือมันจะมีอะไรที่แบบเห็นทันหูทันตาเลย แต่ว่าถ้าจะให้หายขาดอาจต้องใช้เวลาสักระยะนะคะ อืม ทีนี้มาดูเรื่องการเดินทางกันหน่อย Devil การ ทำไมขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าขึ้นอย่างนี้ ถ้าเป็นในเรื่องอื่นเราจะบอกเลยนะว่าเป็นเรื่องของคนที่ความรักรักซ้อนหรือว่าความรักเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่พอพูดถึงการเดินทาง เราก็เลยจะบอกว่ามีบางคนแบบเดินทางตามใจตัวเอง เงินไม่มีฉันก็จะไป ใครไม่ให้ไปลาไม่ได้ฉันก็จะไป นะคะ ส่วนคนที่ทำวีซ่งวีซ่าทิ้งเอาไว้เราเกรงว่าอาจจะไม่ได้ อาจจะมีการปฏิเสธมา หรือว่าคุณอาจจะต้องเข้าไปทำเรื่องอุทธรณ์หรือคุยกัน ถ้าเกิดคุณขอวีซ่าเดินทางนะคะ ส่วนคนที่บุ๊กเอาไว้แล้วตั้งใจจะเดินทางไปแล้วอาจจะมีการ cancel เกิดขึ้น มีการเลื่อน คนที่จะไปในทริปของด้วยกันกับคุณนะคะ คุณอาจจะได้ไปคนเดียว อาจจะมีการถอนตัวเกิดขึ้น จะมีปัญหาในการเดินทางอยู่พอสมควร ถ้าคุณต้องเดินทางไปจริงๆเนี่ยนะ จำเป็นต้องเดินทางจริงๆเลย เราอยากจะให้เช็ค สุขภาพรถยนต์ สุขภาพรถเดินทาง สุขภาพตัวเอง เอกสารต่างๆ เวลาเช็คดีๆ ด้วยความรอบคอบนะคะ เพราะอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างไม่ค่อยดีเกิดขึ้นนะคะ อุบัติเหตุบ้าง เฉี่ยวชนบ้าง หรือลืมอะไรบางอย่าง น้ำมันหมดกลางทาง ก็เกิดขึ้นได้นะคะ ต้องดูแลตัวเองดีๆ ดังนั้นนะ ลองเช็คดู ถ้าเกิดมันไปไม่ได้จริงๆ อย่าเพิ่งฝืนไปในช่วงเวลาที่มันสะดวกสบายดีกว่านะคะนะตอนนี้ หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์การไปทำบุญ หรืออาจจะต้องเดินทางด้วยงานอวมงคลอะไรบางอย่าง การเดินทางช่วงนี้เราไม่ค่อย recommend ไม่ค่อยแนะนำ ถ้าต้องไปจริงๆต้องเช็คทุกอย่างให้ดี แล้วก็ได้เดินทางด้วยความไม่ประมาทนะคะ งั้นเดี๋ยวมาดูเรื่องความรักกันดีกว่าค่ะ ความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ คนที่เป็นโสดอยู่ไพ่ของคุณ The World อ้าวสี่ ตอนแรกเราก็ลุ้นอยู่นะว่าจะเป็นคนเข้ามาไหม แต่ไพ่มันขึ้นมาว่าเป็นคนที่มีความรักให้กับตัวเองสูงมากๆ หรือว่ามีความรักที่เป็นความรักแบบอุดมคตินะคะ อยากจะให้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นตั้งใจเอาไว้ว่า มันมีมันมีอยู่ในหัวอยู่แล้ว ดังนั้นคนที่เข้ามา ถ้าคุณสมบัติไม่พอก็อาจเซโนไปได้ แต่อยากจะมีแฟนตลอดเวลาได้ดูแบบมันมีอึมครึมมันมีแบบอ๋ออย่างนั้นอย่างนี้ในชีวิต มัน in love ตลอดเวลา มองหาแต่ยังหาไม่ค่อยเจอนะคะ เดือนนี้จริงๆมันก็เหลือแค่เวลาแป๊บเดียวเนาะ อีกอย่างหนึ่งไพ่บอกว่าคุณมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นคนที่แบบเก็บเนื้อเก็บตัวช่วงนี้ไม่ได้อยากจะคอนแทคไม่อยากจะอะไรมากมาย รู้สึกว่าใช้ชีวิตรักตัวเองตอนนี้รักตัวเองมากๆ มีความสุขมากกว่า ดังนั้นช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ in love กับตัวเอง นะคะ ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่ไพ่ขึ้นมา The Moon เจ็ดไม้เท้าบอกเลยว่าคู่แข่งเยอะมาก สองถ้วย สองไม้เท้า เอิ่ม ไว้ใจ เอาพูดตรงๆนะคะ เราไม่ เราไม่อ้อมค้อมเนาะ เราไม่อยากจะโลกสวย ไว้ใจไม่ค่อยได้หรอกคนที่คุณคุยด้วยเนี่ย คือเขาเองก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ตกลงโอเคว่าเราจะเป็นแฟนกันอย่างเดียว มันมีคู่แข่งเข้ามาค่อนข้างเยอะ ทั้งฝั่งเราและฝั่งเขา ดังนั้น เขาเองก็ไม่ไว้ใจเรา เราก็ไม่ไว้ใจเขานะคะ แต่ถามว่าคุยกันไหม ยังคุยกันตลอดเวลา แต่ช่วงต้นเดือนหรือว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ทำทะเลาะเบาะแว้ง ประชดอะไรกันบ้างอย่างเงี้ย มีการแท็กรูปคนอื่นไปให้มีคนให้เขาหึงบ้างเล็กๆน้อยๆ หรือว่าแบบฉันจะไม่คุยกับเธอดูซิจะเป็นยังไงก็จะมีอาการแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาคุยกันอยู่ดีค่ะ แต่ว่าคุยไประแวงไปประมาณนึงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ค่อยราบรื่น แต่มันจะเป็นแค่ในช่วงเวลาเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเช็คอีกทีนึงว่า energy จะเป็นยังไง เพราะสิ่งที่เราเห็นก็คือการยังคุยกันอยู่ ก็ยังมีการติดต่อสื่อสารเห็นความเคลื่อนไหวของกันอยู่ เพียงแต่ว่า มันดูอึดอัด มันดูอึมครึม มันดูมีการประชดประชันเกิดขึ้นนะคะ ต้องต้องระวังนิดนึง ส่วนคนที่โสดแต่ว่ารอคอยการกลับมาของใครบางคน ไพ่ขึ้นมาว่า Return Return Dimension ไพ่เด็กเหรียญ แปดเหรียญ สองถ้วย มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมาคุยกันนะคะ มายังไง ไพ่บอกว่ามันเป็นโอกาสอะไรบางสิ่งบางอย่างโชคชะตานำพา งานบุญงานวัดงานบวชหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ตั้งใจอ่ะ แต่มันมีโอกาสที่จะหวนกลับคืนมาเจอแล้วคุยกัน การจะคุยกัน ไพ่บอกว่า ความสัมพันธ์อะไรที่มันแย่ๆในอดีตอาจจะถูกลืมอาจจะถูกแบบโอเคฉันอภัยให้หรือมันหายโกรธกันแล้วกลับมาคุยกันได้นะคะแต่ก็ยังอยู่ในโหมดที่แบบ ฉันเคยชอบคนนี้นะ หรือฉันเคยรักคนนี้นะ ก็ มีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ว่าจะพัฒนาไปได้ไหมไพ่บอกว่ามันต้อง work out มันต้องคุยกันอยู่ พื้นฐานมันมีนะคะ การคุยกัน flirt กันเล็กๆน้อยๆอาจจะเกิดขึ้น แต่จะถึงขั้นคบกันเป็นฟงเป็นแฟนไหมไพ่บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาชิลๆแล้วก็เหมือนเริ่มต้นทำความรู้จักเหมือนกันกับมา reunion แล้วดูกันอีกครั้งหนึ่งเป็นก็เป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งคู่นะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาได้ลองคุยลองพูดจากันอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ ส่วนคนมีคู่ ไพ่ขึ้นมาแปด ถ้วย The Magic นะคะ The Magician คุณคะ ต้องบอกก่อนว่าเดือนนี้นะ ใครที่แต่งงานนะคะ มีโอกาสที่จะ เนี่ย มันไพ่กันสอดคล้องกับไพ่ที่เราเพิ่งเปิดตอนต้นคลิปนะ ไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะมีเจ้าตัวเล็ก หรือว่ามีการรับเลี้ยง เขาบอกมีสิ่งมีชีวิต จะเป็นลูกก็ได้ เป็นเด็กก็ได้ หรือเป็นสัตว์พวกนี้ก็ได้ เป็นสัตว์เลี้ยงเนี้ยก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ adopt หรือว่าเกิดกับเราจะได้สิ่งนี้เข้ามาเพิ่มเติมเป็นสมาชิกในครอบครัว แต่ว่าทีเนี้ยความรักในช่วงต้นเดือนหรือช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดใจ อาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่สุดท้ายแล้วบอกเลยว่าทุกอย่างแฮปปี้ ความ ความดีมากเลยอะ ความรักดีนะคะ งอนกันบ้างอะไรบ้าง แต่ก็สามารถที่จะ ยกประโยชน์ตรงนั้นคือช่างมันเถอะ ฉันอภัยให้ได้ประมาณนี้ หรือถ้าเกิดว่ามีใครที่ห่างจากคนรักก็มีการ ช่วงนี้คนรักอาจจะมีเกณฑ์การไปทำบางคนอาจจะไปทำงานไกลๆนะคะ แต่เดี๋ยวก็ กลับมาเหมือนกัน มีการห่างกันชั่วระยะหนึ่ง งอนกันชั่วระยะหนึ่ง แต่สุดท้ายก็กลับมารักกันได้เหมือนเดิม กลับมารียูเนียน กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตา ไพ่บอกว่าโอกาสดีมากๆเลย ถ้าทะเลาะกันอยู่ก็จะเป็นในช่วงแรกนะคะ หรือว่าห่างไกลกัน สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาก็ต้องยัง ยังมีความสัมพันธ์ให้กันน่ะเนาะ แล้วก็คนที่เพิ่งคบกันนะคะ บอกว่า ความสัมพันธ์มันไปค่อนข้างไว อันนี้ต้องระมัดระวังนะ ถ้าคุณไม่พร้อมนะคะอะไรเกิดอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ปรากฏว่าสามเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนิดนึง แต่ความสัมพันธ์ดีมากๆเลยไปในทาง โพสิทีฟ ยิ่งคนที่แต่งงานหรือว่าคนที่ห่างไกลกัน ถ้ากลับมาเจอกันเมื่อไหร่เนี่ย มันจะหวานชื่นมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนมาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่แนะนำว่าอันดับแรก thank you เดือนนี้จะมีการทำอะไรบางอย่างให้คุณ มีคนมาช่วยเหลือนะคะ ก็คุณจะได้โอกาส หรืออาจคุณจะไปอาจจะไปช่วยเขา บอกเลยว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ตามคนเห็น ฟ้าเห็นแผ่นดินเห็นเพื่อนเห็นนะคะ มีการขอบคุณเกิดขึ้น หรือมีคนเข้ามาช่วยเราทำให้เรารู้สึกเบาใจหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้นะคะ แล้วก็ looking forward ดังนั้นอนาคตหรือสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น เดือนนี้เป็นเดือนของการ active มากๆเลยนะคะ จะทำอะไรช่วงนี้จัดการได้เลย ไพ่บอกว่าโอกาสดีๆกำลังใจแล้วก็เพื่อนร่วมงานหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มมาแล้ว ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้น คุณจัดการและคุณเริ่มต้นได้ค่ะ โอเคนะอีกไม่นานนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปอันนี้มาจะพยายามไม่ให้มันเลทจะเจอกันเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ